ผู้สาวอันนี้สร้างนิสัยบ่ดีแท้นอ โอ้ยนอบ่เกรงใจผู้บ่าวแน่ เสี่ยงตาน้อยส่งยิ้มให้คอยเสยแม่ ระวังไว้แน่ผู้บ่าวเจ้าหูสิดูบ่จือ คอยกะนั่งรินดีกรีฟรีสไตล์ห้ามใจบ่ให้เคลิ้มไปกับเธอ แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของคอยอีหลีแล้วเด้อ สุดท้ายแฟนของเธอมาเจอเลยสวย คอย บ่เกี่ยวเด้อเออ
ปล่อยอะไรอะไรทำอะไร
เอาพี่อีทสวัสดีครับตัวจริงครับ
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
ผมกำลัง cover เพลงไงครับ นี่
ลองได้ว่าหัน
ซ้อมหรอกคอย บ่เกี่ยวเด้อ
มันบ่ถูก
เอา
ค่อย
คอย
ค่อย
คอย
ค่อยขอใครมันแม่นข่อยข้อควายมันไม่ใช่ค่อยๆนะค่อย
ก็ลองคือเลยได้ล่ะ
ค่อยอ่ะ
คอยเออ
ค่อย
คอย
ค่อย
คอย
ค่อย
คอย
โอ้ย
อีหยังอีกไงผมก็ลองคือเจ้าอ่ะ
ค่อย
คอย
โอ้ยมันบ่ได้ดอกจังสิใครสิมาฟังมึงข่อยมึงมาใส่ข้อ
เอาจะใส่เจ้าเจ้าลองให้ฟังกันนะเอาลองลองให้ฟังกันนะ
ค่อยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน
นี่นี่ ผมก็ลองคือเจ้าละ คอยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อนผมก็ลองจังซี่ละ
ข่อยแต่ก็ยังบอกว่าข่อยขอใคร
ขอมันจะขอใครได้จังไหนมันจะขอใครได้จังไหนกับฟังแต่บอกผมลองคือเจ้าแล้ว
คอย
ก็คอยลองลองลองกันนะคอยกันนะ
คอย
นี่แหละผมก็ลองสิแหละว่าหันเนี่ย
เออ
โอ้โหเป็นยังคือยากถึงเจอคือยากแท้ คอยจะ cover คือยากแท้
ครับ
ตอนแรกก็ว่าจะขออนุญาตที่นี่สิ cover เพลงเจ้าลงเนี่ย
ครับ
โอ้ยเป็นสี่ข่อยบ่ขออนุญาตแล้ว
อ่ะ
อย่าลืมนะพี่น้องเด้อผมจะ cover เพลงเสี่ยงตาน้อยลง YouTube เร็วๆนี้นะครับติดตามนะครับผม ใส่ลองกันนะคอยกันนะ
คอย
อุ้ยจักบาทบ่นี่ cover ก็ยากเฮ็ดหยังก็ยากสุอย่างสุแนว ย่านแต่จะเฮ็ด น้องนุ่งสิ cover เนี่ย
คอย คอย
คอยน่ะคอย
ถึงแล้ว
ถือไว้
ถึงแล้วครับ
ถือไว้บาทนี่
ครับ
อุ้ยปัญหาเด้อ
ครับ
ให้ผม cover บ่
cover เลยครับ
ให้ผมปล่อยบ่
ครับผม
เออ
คอยดิ
คอย เป็นหยังมีปัญหาหยัง
ถูกแล้วครับถูกแล้ว
เอาพี่น้องคอยติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
ฝากให้นะครับ
ครับผม cover เพลงเสี่ยงตาน้อยครับผมเก่งกาจเร็วๆนี้ครับทาง YouTube ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ <laughs> สิวายสิขอบคุณสิขอบคุณ
ครับ
สิขอบ